ตอนนี้เราอยู่ที่พฤกษาทราวพีเว่เราได้มาในราคาที่ถือว่า ฉ่ำๆนะครับ หวานเจี๊ยบ นิติบอกว่าเขาไปเอามีเนียงมีเนียมมาแล้วก็มาทุบแล้วก็เอาเหล็กไปขายเอามีเนียมไปขาย อ่าเขาเรียกว่าชำระแค้นกับตัวบ้านกระเบื้องพื้นเนี่ยโค้ชจะเปลี่ยนใหม่หมดเสกใหม่หมดเลยครับเจ้าของเดิมเนี่ยได้เอาของออกไปหมดแล้วมันก็เลยจะมืดหน่อยชุดครัวนี่นะครับเราจะรื้อทำใหม่หมดบันไดยังดีอยู่เลยครับทีมงานราวบันไดยังอยู่ครบหมดสวยข้างบนจะเป็นสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับเขารื้อนะครับตู้ rain shower ไปเรียบร้อยแล้วพื้นลามิเนตนะครับเนี่ยพื้นลามิเนตหนาปวกกินหมดแล้ว แต่เราต้องหาลายนี้ให้ได้แต่ลายนี้มันเป็นลายคลาสสิก สวัสดีครับโค้ชบอย and แก๊งแหวนร้อยล้านนะครับวันนี้โค้ชบอยนะครับพามาดูทรัพย์ประมูลที่เพิ่งประมูลได้เลยต้องบอกก่อนนะครับว่าทำเลดีมากๆตอนนี้เราอยู่ที่พฤกษาทราวพีเว่นวมินทร์หนึ่งหนึ่งหนึ่งแยกหกครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ เราได้ให้ช่างทำกุญแจมาสะเดาะกุญแจเรียบร้อยแล้วใช้เวลาประมาณไม่เกินสามนาที ก็ถือว่าไวเพราะไปเจอความยากของแม่กุญแจเขาให้ต้องบอกก่อนว่าระบบล็อกดีมากนะครับแต่ยังไงก็เจอเราเราสามารถเปิดได้แน่นอนครับ ตอนนี้เดี๋ยวโค้ชบอยจะพาไปดูกันสดๆเลยนะครับว่าข้างในสวยขนาดไหน ก่อนที่เราประมูลได้นะครับเราได้มา survey สำรวจก่อนแล้วในนี้ ไม่มีขายเลยจ้ะแต่มีลงเว็บอยู่นะครับอ่ามีลงเว็บอยู่แค่สองหลังแต่ไม่ได้แปะหน้าบ้านไม่รู้ว่าขายไปแล้วหรือยังนะครับ เราได้มาในราคาที่ถือว่าฉ่ำๆหวานเจี๊ยบไปดูกันข้างในนะครับซึ่งเมื่อกี้โค้ชได้แอบไปดูมาแล้วนะครับช่วงระหว่างรอทีมงานเซตตื่นเต้นอยากเห็นข้างในว่าเป็นยังไงเพราะว่าข้างนอกโคตรสวยเลยสวยยังไงมาดูครับสวยมากๆก่อนที่เราจะเข้าไปตัดกุญแจหรือเปิดกุญแจนะครับโค้ชบอกก็ได้ติดต่อนิตินะครับซึ่งทราบ detail มาแล้วนะครับรายละเอียดว่าบ้านหลังเนี้ยร้างมาประมาณนะครับเป็นปีแล้วเจ้าของเดิมนะครับได้แอบมาถอดนู่นถอดนี่ก็เลยที่เหตุผลที่อยากเข้าไปดูว่าสภาพบ้านเป็นยังไงถอดอะไรไปบ้างเรารู้แล้วครับว่าถอดอะไรไปบ้างซึ่งไม่กี่ตังค์ครับเดี๋ยวเราจะเสกเนรมิตนะครับให้มันสวยแบบสวยที่สุดในหมู่บ้านละกันนะครับเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยตัวบ้านนะครับจะเป็นบ้านประมาณสองจอดรถก็คือจอดรถหน้าบ้านได้หนึ่งคันในบ้านได้หนึ่งคันนะครับผมนี่ครับเจ้าของคนเดิมนะครับเขาน่าจะไปเอา นิติบอกว่าเขาไปเอามีนงมีเนียมมาแล้วก็มาทุบแล้วก็เอาเหล็กไปขายเอามีเนียมไปขาย อ่าเขาเรียกว่าชำระแค้นกับตัวบ้านนะครับเป็นทรัพย์บังคับคดีจำเลยจะถอดอะไรไปช่างเขาครับเราไม่ได้ไปสนใจนี่ครับแม่กุญแจตัวนี้นะครับเป็นระบบ ยู พี วี ซี ของโครงการนี้ดีนะครับถือว่าใช้เกรดดีนะครับมีเนียมดีพื้นสวยนะครับแต่เราด้วยความว่าพื้นเนี่ยมันเป็นพื้นหลายปีแล้วเดี๋ยวกระเบื้องพื้นเนี่ยโค้ชจะเปลี่ยนใหม่หมดเสกใหม่หมดเลยครับบ้านเลขที่ หนึ่งห้าห้าทับแปดสอง เข้ามาดูข้างในครับซึ่งตอนนี้นะครับเจ้าของเดิมเนี่ยได้เอาของออกไปหมดแล้วมันก็เลยจะมืดหน่อยนะครับแต่ระบบไฟยังอยู่ครบหมดเดี๋ยวโค้ชจะเสกเป็นฝ้าหลุมหรือจะเป็นฝ้าเรียบแล้วติดดาวไลท์สวยๆ ที่แน่ๆโค้ชเห็นแล้วครับว่าเขาถอดผ้าม่านออกไปนะครับมีการแกะนู่นแกะนี่ออกไปน่าจะแกะของออกไปบางส่วนนะครับห้องครัวก็ยังถือว่าดีอยู่ถือว่าสวยอยู่เดี๋ยวตรงนี้เราจะทำใหม่หมดครับชุดครัวนี่นะครับเราจะรื้อทำใหม่หมด ข้างหลังที่เป็นกล่องๆนี้น่าจะทำปิดนะครับแทงน้ำเดี๋ยวเราออกหมดตรงนี้จะเนรมิตเป็นครัวสไตล์ใหม่หมดเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยไม่เอาครับกระเบื้องโบราณแล้วนะครับ มีฝ้ารั่วนะครับมีอาการฝ้ารั่วตอนนี้เรายืนอยู่เรามีความรู้สึกว่าร้อนชื้นแสดงว่าหลังคาน่าจะมีปัญหานะครับน่าจะมี รั่วนะครับมีหนึ่งห้องน้ำนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปขอมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟเพื่อเข้ามารีโนเวทพื้นที่ฟังก์ชันชั้นหนึ่งของตระกูลพฤกษาก็จะเป็นแบบนี้หมดนะครับตอนนี้เราก็มีของพฤกษาอยู่หลายโครงการใครสนใจตรงไหนสอบถามมาได้นะครับแต่ตรงนี้นะครับอยู่ที่นวมินทร์หนึ่งหนึ่งหนึ่งแยกหกนะครับบันไดยังดีอยู่เลยครับทีมงานบันไดสวยเลยครับใช้ได้นี่ก็ทำสีอะไรใหม่นะครับบันไดไม่มีประเด็นอะไรราวบันไดยังอยู่ครบหมดสวยข้างบนจะเป็นสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับพื้นกำแพงจะเป็นพื้นโพสนะครับ Precast นะครับระบบ Precast Protection พื้นยังดีอยู่เลยนะครับแล้วก็หนึ่งห้องน้ำนะครับห้องน้ำยังสวยอยู่เลยอ๋อ ที่เมื่อกี้เราเห็นเศษกระจกข้างล่างก็คือเขารื้อนะครับตู้ rain shower ไปถ้าเขาไม่รื้อนี่เขาค่อนข้างจะมีเงินเลยนะครับเนี่ยทำตู้ rain shower นะครับเขารื้อออกไปไม่เป็นไรครับเขาอยากทุบอะไรให้เขาทุบไป ไม่ใช่ปัญหาอ๋อเขาทำห้องน้ำสวยครับต้องบอกก่อนคราวนี้นี่ห้องนอนใหญ่ครับเขาเรียก master bedroom นะครับ ห้องน้ำเมื่อกี้มันจะเป็น two door เปิดเข้าออกได้สองทางนะครับเปิดได้สองด้านประตูห้องน้ำอะไรยังอยู่ที่เมื่อกี้ขึ้นมาโค้ชเจอปัญหาก็คือนี่เลยครับความชื้นของน้ำเข้านี่ครับนี่ ปาเก้ตรงนี้เสียหมดเดี๋ยวโค้ชจะลองหาร้านนะครับว่ามีร้านไหนบ้างที่ยังเก็บปาเก้ตัวนี้อยู่นะครับ คิดว่าไม่ใช่ปาเก้ครับคิดว่าน่าจะเป็นลามิเนตนะครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วพื้นลามิเนตนะครับเนี่ยพื้นลามิเนตหนาปวกกินหมดแล้ว เดี๋ยวเราต้องหาลายนี้ให้ได้แต่ลายนี้มันเป็นลายคลาสสิกคิดว่าหาไม่ยากครับเดี๋ยวเราอาจจะต้องแกะอันนึงแล้วก็ไปเทียบดูแล้วก็มาซ่อมนะครับ แล้วก็ใส่บัวใหม่เพราะว่าความชื้นน่าจะมาจากทางนี้สวยนะครับต้องบอกก่อนว่าถูกหวยถ้าให้โค้ชคำนวณนะครับ รีโนเวทเต็มที่ไม่น่าจะเกินสองอาทิตย์ก็ได้ขายแล้วครับหลังนี้กะไม่ทำอะไรเยอะนะครับอ้อสังเกตนะครับเห็นแล้วว่าเขาถอดเหล็กดัดตรงนี้ไปขายด้วยนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราแกะออกเลยครับไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ครับเพราะบางบ้านเขาก็ไม่ได้ติดครับ ใส่ผ้าม่านสวยๆเพราะว่ามันเป็นในหมู่บ้านไม่จำเป็นต้องมีเหล็กดัดหรอกครับผมมีเหล็กดัดมีความรู้สึกอึดอัดหลังบ้านสมควรมีก็ใส่ไปถ้าหน้าบ้านใครไปใครมามีคนเดินผ่านตลอดไม่ต้องใส่หรอกครับใส่แล้วมีความรู้สึกว่ามันบดบังความสวยไปนะครับเป็นไงบ้างครับที่คือทรัพย์ประมูลที่โค้ชบอยเพิ่งประมูลได้เร็วๆนี้เองเพิ่งได้ปุ๊บก็มาติดต่อวันนี้วันที่ยี่สิบสี่พอดีโค้ชไปเที่ยวเวียดนามกลับมาก็เพิ่งจะมาคุยเจรจากับนิติเพื่อขอเข้ามารีโนเวทบ้านสามารถเข้ามาทำได้เลยเนี่ย มันจะทำให้เราลดระยะเวลาและทำให้เรากำไรมากกำไรได้เร็วขึ้นเล่นรอบได้เร็วขึ้นนะครับทรัพย์ประมูลนะครับรีบประมูลรีบซ่อมรีบขายนะครับเอากำไรไปต่อยอดนะครับ ถ้าใครสนใจอาชีพนี้ทักโค้ชบอยมาได้เลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับทรัพย์ประมูลสวยไหมรวมๆจะใช้งบประมาณในการรีโนเวทไม่เกิน สองแสน ครับแล้วเดี๋ยวจะสวยขนาดไหน มาดูกันแล้วโค้ชจะเสกให้อีกทีนึง